สวัสดีครับวันนี้ใกล้เที่ยงนะฮะวันนี้เราจะพามากินนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับริมคลองนะครับสุขสันต์6นะฮะก็ วันนี้ใกล้ๆเที่ยงแล้วฮะเรามาตอน 11 โมงกว่านะครับผมร้านก็จะอยู่เข้ามาในบริเวณหมู่บ้านสุขสันต์6นะฮะแล้วก็เดินเข้ามาในซอยนะฮะจะอยู่ริมคลองนะฮะแล้วก็เดินเดินไปก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนู้นนะฮะ อยู่ข้างข้างข้างๆเลยฮะข้างๆนู้น ลองไปดูนะฮะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมตามไปเลยฮะ
เดินมาก็จะมีรถฮะหลบรถหน่อย หลบรถนะฮะ เดินมาก็
ก็จะเจอร้านฮะร้านอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปชิมกันฮะผมไป
105 บาทจ้ะ
ไปลงอะไร
ลงใน YouTube พี่เพิ่งทำช่องไงมันเลย
อ๋อ
ไอ้นั้นลงแป๊บเดียวคนหลักแสนเลยเยอะอยู่มันดังช่วงนี้ไงมันก็ออกันเหมือนร้านที่ช่วงหนึ่งอ่ะที่เขารีวิวกันหนักๆอ่ะโห ลงไปมีแต่คนตาม โอ้แล้วเดี๋ยวนี้พี่ของนี่หมดกี่โมงอะพี่อะไรเงี้ย
มันแล้วแต่คนเข้าอะครับ
อ๋อ
ลูกค้าเข้า หวยออกอ่ะคนน้อย หวยออกวันหลังหวยออกเลย
เงียบ
แล้วเข้ามาโหทำไม่ทัน
อืม
เพราะว่าเจอคนเยอะเขาก็คิดว่าเดี๋ยวคนเยอะก็ไม่มา
แต่หวยออกจะเงียบ
อ่า มันเป็นเพราะอะไรพี่ไหมหวยออกมันไม่มีคนนี่ผมสงสัยเลยนะ นั่นเหรอ
หวยออกวางหวยออกแบบนี้
ว้าว อืมครับ
แต่เขาไม่เห็นกันหรอกว่า คนจะเยอะจะน้อยนะ
อืม
เสียงเข้ามาแล้วบางที
อืม
ไม่อยู่ถนนรถจะได้มองเห็นว่าวันนี้คนเยอะคนน้อยจะเลี้ยวเข้ามาก็ไม่รู้
อ่า เข้าใจ หมูเป็นชิ้นนะฮะ
มะนาว
อันนี้กระเทียมเจียวนะครับ
มะนาว
ว่าแต่รอชามเนี้ยนะไปละ โอ้ครับน่ากินมาก ครับ นี่นะฮะดิเพ ตอนนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก็เนี่ยชามละ45 บาทลองดูฮะ มาชามค่อนข้างใหญ่เลยฮะ สิ่งที่เราได้นะดูฮะ หมูบะช่อเป็นแผ่นเลยแผ่นใหญ่ๆนะฮะ ตับนะครับชิ้นเบ้อเริ่มนะฮะ หมูนะครับหมูเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ ลูกชิ้นปลานะฮะเป็นเส้นแล้วก็เนี่ยลูกชิ้นลูกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวค่อนข้างเยอะนะครับโอเค เราลองดู นี่นะ หมูผมชอบเป็นชิ้น ลองกินดู ก็ คืออร่อยเลยฮะก็อร่อยเลย ส่วนน้ำซุปนะครับ น้ำซุปนะ น้ำซุปเอาจริงอ่ะไม่ต้องปรุงเลยแต่ว่าอร่อยรสชาติครบครับแล้วก็ลูกชิ้นนะ รสชาติคือเปรี้ยวหวาน ต้มยำฮะกำลังโอเคเลยมันกินแบบ กินแล้วเราไม่ต้องปรุงก็ได้ฮะ ตัวของตับนะฮะอันนี้ลองดูตับ ที่ให้มานะฮะ ก็ชิ้นใหญ่เลยชิ้นใหญ่โอเคเลยอ่ะลองดู โอเคฟินเลยก็โอเคตับไม่มีความคาวครับ เพราะว่าอร่อยอร่อยเลยนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนี้คือเขาใส่กากหมูนะครับแล้วก็กุ้งแห้งก็ถือว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่พอสมควรครับ เครื่องเคียงครับก็จะมีที่โต๊ะจะมีครับ เกี๊ยวนะ เกี๊ยวอันนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่น่าจะประมาณ5 บาทนะครับเดี๋ยวลองเก็ตกินดู นะครับอันนี้แผ่นเกี๊ยวนะฮะ เกี๊ยวก็ถือกรอบฮะก็กรอบแต่ธรรมดาเกี๊ยวคือธรรมดาแต่กรอบ ลองกินก๋วยเตี๋ยวดู นะ45 บาทถือว่าเยอะถือว่าอร่อยเลยตัวเส้นครับ ฝากถึงลูกเพจนะครับคือตอนนี้คือร้านจะไม่ค่อยบูมเหมือนแต่ก่อนนะฮะแต่ว่าเรามาตอนนี้คือวันที่16นะครับเดือน12 64นะฮะ เดือนนี้คนก็เรื่อยๆฮะมาก็ได้กินเลยถ้าแต่ก่อนนี่คือเป็นชั่วโมงฮะกว่าได้กินลูกค้าก็อาจจะน้อยลงแต่ถามว่ารสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมครับแต่ว่ายังให้เยอะ45 บาทเองฮะต้องมาลองนะครับคือลองดูบรรยากาศในร้านมันก็ไม่ได้ร้อนนะฮะ ขอบคุณครับ ครับก็ตอนนี้นะฮะคือเราทานหมดแล้วฮะก็ถือว่ารสชาตินี่อร่อยเลยฮะแล้วก็ส่วนของน้ำนะครับน้ำนี่ก็จะมีน้ำแดงฮะ น้ำแดงผสมฮะ อ่อนๆแล้วก็ใส่หัวเชื้อเข้าไปกินมะลิอะไรเงี้ยก็สดชื่นนะทำให้สดชื่นกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเสร็จแล้วก็รู้สึกโอเคเลย วันนี้เราขอจบการรีวิวเท่านี้นะฮะแล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้กับเพจ ikunr ด้วยครับผมอาทิตย์หน้าจะพาไปชิมร้านไหนกดติดตามนะครับผมรับรองว่าเด็ดนะฮะแล้วก็ถูกอร่อยนะครับผมสวัสดีครับ ร้านนี้คือติดอยู่กับ สุขสันต์6นะฮะเข้ามาก็จะเป็นริมคลองเนี่ยฮะ ริมคลองนะครับแล้วก็จะเดินมาก็เนี่ยฮะเจอก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณนะครับ35 45นะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับผม นะฮะหน้าเพจหน้าร้านนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผม